หลุดเฉลยเพศ เวียร์ วิกกี้ ได้ลูกชายหรือลูกสาว สำหรับคู่รักวิวาห์ฟ้าแลบหลังจากที่เวียร์ ศุกลวัฒน์แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับนักธุรกิจสาววิกกี้ พิมนต์ญา และเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบเรียบง่ายเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2565 ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นสำหรับจุดเริ่มต้นความรักของทั้งคู่นั้นเจอกันที่ใต้น้ำเมื่อ 4-5 ปีก่อน เพราะว่าวิกกี้มาช่วยเป็นสตันเพราะว่าเขาเป็นนักดำน้ำในละครเรื่องสัมปทานหัวใจ ซึ่งตอนนั้นเวียร์ยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้วหลังจากนั้นก็ได้แยกย้ายกันไปไม่ได้เจอกันเลย และหากย้อนกลับไปในวันที่ได้มาเจอกันอีกครั้ง เวียก็ได้กลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศเลยนึกถึง เพราะว่าถ่ายดำน้ำก็เลยชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกัน ก็เลยโทรหาเผื่อว่าวิกกี้จะพาหนุ่มเวียดำน้ำได้ก็เลยได้ติดต่อกันอีกครั้ง บวกกับอายุของทั้งคู่นั้นใกล้เคียงกัน แม้ว่าวิกกี้จะไม่รู้ว่าหนุ่มเวียเป็นนักแสดง และเวียเองก็เป็นฝ่ายจีบวิกกี้ก่อนจากความใกล้ชิดกลายเป็นความผูกพัน โดยเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2565 วิกกี้ภรรยาคนสวยของหนุ่มเวียก็ได้ประกาศข่าวดีหลังทราบว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องให้กับสามีสุดที่รัก โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความผ่าน IG ระบุข้อความไว้ว่า Happy Mother's Day ในวันแม่ปีนี้เป็นปีที่สำคัญของลูก และเป็นปีแรกในชีวิตที่ลูกมีคุณแม่ที่ลูกรักถึงสองท่าน คุณแม่ที่ให้กำเนิดลูกเป็นพระคุณของลูก รวมไปถึงคุณแม่สามีที่วิกกี้รักและเคารพ และในปีนี้ก็จะเป็นปีแรกของลูกที่ลูกจะเรียกตัวเองว่าแม่ พิมพ์ถึงตรงนี้แล้วน้ำตาก็ไหลออกมา วิกกี้ขออวยพรให้คุณแม่ทุกคนรวมถึงลูกๆของคุณพ่อคุณแม่มีความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาและความกตัญญูพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าครอบครัวคณารถและหลังจากที่ประกาศข่าวดี แน่นอนว่าคุณพ่อป้ายแดงก็ได้พรั่งพรูความในใจด้วยการโพสต์อินสตาแกรมบอกเล่าเรื่องความรู้สึกตื่นเต้นของตัวเอง ซึ่งมีใจความว่าคงอีกสักพักกว่าจะได้ไปเที่ยวกันแบบนี้อีก เข้าสู่โหมดพ่อแม่กันแล้วนะ แต่ป้าบอกเลยว่าต่อให้ใกล้คลอดป้าก็จะพาไปเดินป่าลงทะเลปีนเขา อยู่ที่ใจกำลังใจและสุขภาพของเราดูแลกันนะ ขอบคุณทุกคำยินดีจากคนที่รักพวกเรา รู้สึกซาบซึ้งใจมากๆ รุ่นพี่มีอะไรแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่รวมไปถึงเพื่อนพ้องซุปตาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก แถมคุณแม่ของหนุ่มเวียก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับลูกชายและลูกสะใภ้เนื่องในโอกาสพิเศษของชีวิตคู่ โดยการโพสต์ IG ระบุข้อความไว้ว่า Congratulations on a new journey in life mommy can't wait to meet the little princess I am on tears love you honey โดยในข้อความดังกล่าวได้มีการระบุคำว่า Little Princess ซึ่งหมายถึงเจ้าหญิงตัวน้อย เลยทำให้บรรดาแฟนคลับอดที่จะตื่นเต้นและอดสงสัยไม่ได้ว่าจะใช่การเฉลยเพศของเบบีในท้องหรือเปล่า งานนี้ก็ต้องรอทั้งคู่ประกาศอย่างเป็นทางการซะก่อน